ยังคงอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะคะวันนี้รถไฟสายหาดใหญ่ปะดังเบซาเขาเปิดเดินรถวันแรกค่ะหลังจากที่ต้องหยุดยาวมานานถึง ยี่สิบแปด วันถ้าหากว่าคุณผู้ชมจำกันได้เขามีเหตุลอบวางระเบิดสองครั้งในพื้นที่ตำบลท่าโพอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla นะคะซึ่งทำให้เมื่อเปิดเดินรถในวันนี้ฝ่ายความมั่นคงค่ะเขามีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยระดับสูงสุดตลอดเส้นทางสามเดือนค่ะ โดยความคืบหน้าการเดินรถไฟสายหาดใหญ่ปะดังเบซาซึ่งต้องหยุดให้บริการมายาวนานถึง ยี่สิบแปด วันหลังเกิดเหตุลอบวางระเบิดต่อเนื่องกันสองครั้งทั้งระเบิดขบวนสินค้าบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขบวนที่ เจ็ดศูนย์เจ็ด หาดใหญ่ปะดังเบซาในพื้นที่ตำบลท่าโพอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla จนตกรางเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมค่ะต่อเนื่องด้วยเหตุระเบิดซ้ำจุดเดียวกันเมื่อวันที่หกธันวาคม
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ไปแล้ววิ่งรถของ
ทำให้เจ้าหน้าที่รถไฟเสียชีวิตสามรายและได้รับบาดเจ็บอีกสี่รายล่าสุดวันนี้ค่ะการเดินรถไฟสายหาดใหญ่ปะดังเบซาก็กลับมาเปิดให้บริการแล้วเป็นวันแรกโดยเป็นขบวนรถโดยสารไปกลับหาดใหญ่ปะดังเบซารวมสี่ขบวน
ขบวนรถพิเศษโดยสารขบวนที่เก้าสี่เจ็ด เดินทางมาส่งผู้โดยสาร
เริ่มจากขบวนแรกนะคะที่ออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่เวลา เจ็ดโมงครึ่งค่ะเป็นขบวน เก้าสี่เจ็ด หาดใหญ่ปะดังเบซาตามด้วยขบวน เก้าสี่แปด ปะดังเบซาหาดใหญ่เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีขบวน เก้าสี่เก้า หาดใหญ่ปะดังเบซานะคะช่วงบ่ายสองและขบวน เก้าห้าศูนย์ ปะดังเบซาหาดใหญ่ สามโมงสี่สิบ แต่ว่าบรรยากาศในวันแรกของการเปิดเดินรถสายหาดใหญ่ปะดังเบซาก็ต้องบอกว่ายังคงเงียบเหงาอยู่สักหน่อยเนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่เขายังอยู่ระหว่างการหยุดยาวเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก็ได้มีการดูแลความปลอดภัยเส้นทางรถไฟสายหาดใหญ่ปะดังเบซาสูงสุดต่อเนื่องไปสามเดือนค่ะโดยมีการสนธิกำลังชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือว่าชุด อี โอ ดี จากสามหน่วยทั้งจากหน่วยเฉพาะกิจอโนไทยตชดค่ายท่านมุกแล้วก็นปภ songkhla ร่วมกับทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าตำรวจสามสถานีทั้งสภ.คลองแงะสะเดาและปะดังเบซามีฝ่ายปกครองนะคะแบ่งพื้นที่การตรวจเส้นทางรถไฟตั้งแต่สถานีคลองแงะยาวไปจนถึงปะดังเบซาซึ่งเป็นจุดเสี่ยงก่อนที่รถไฟจะออกเดินรถเที่ยวแรกในทุกวันค่ะ
ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ไปแล้ววิ่งรถของ